นายกนำทีมถ่ายภาพประวัติศาสตร์รับวัคซีนโควิด -19 ล็อตแรกถึงไทย คอหวยแห่ส่องเลข หลังกล่องเก็บความเย็น สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวดีๆมานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ วัคซีนที่ฉีดป้องกันโควิด -19 มาถึงไทยแล้วนะคะ เป็นล็อตแรกนะคะ โดยวัคซีนดังกล่าวนะคะ มาจากประเทศจีนนะคะ ตามโครงการวัคซีนโควิด -19 คืนรอยยิ้มประเทศไทยนะคะ เดินทางมาถึงประเทศไทยโดยเที่ยวบินของการบินไทย TG 675 เส้นทางปักกิ่งกรุงเทพนะคะ ขนส่งวัคซีนโควิด -19 จำนวน 200,000 โดส น้ำหนัก 2.6 ตันจากบริษัทซีโนแวคไบโอเทคจำกัดนะคะ ออกเดินทางด้วยเครื่องบินแอร์บัสนะคะ A350-900 จากประเทศจีนนะคะ ในเวลา 6:50 น.นะคะ ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อเวลา 10:05 น.นะคะ โดยในวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ และก็รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะคะ พร้อมบุคลากรทางการแพทย์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมรับวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทซีโนแวคจำนวน 200,000 โดสที่เดินทางมาจากประเทศจีนนะคะ โดยเที่ยวบิน TG 675 นะคะ โดยขนส่งมาในกล่องเก็บความเย็นสามารถอยู่ได้ถึง -20 องศา ถึงบวก 20 องศาเลยนะคะ โดยเวลา 10:26 น.นะคะพลเอกประยุทธ์พร้อมวัคซีนโควิด -19 คืนรอยยิ้มประเทศไทยนะคะ ร่วมกันถ่ายภาพครั้งแรกนะคะ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะ เนื่องจากวัคซีนล็อตนี้มาถึงไทยล็อตแรกนะคะ จากนั้นนะคะก็จะนำไปเก็บไว้ที่คลังสินค้าย่านบางนาตราดนะคะ ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิราวประมาณ 19 กิโลเมตรนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นภาพประวัติศาสตร์การถ่ายรูปรับวัคซีนนะคะ แน่นอนนะคะบรรดาคอหวยนี่ก็ตาดีตาดีนะคะ ไปสะดุดที่หมายเลขที่อยู่ข้างหลังกล่องเก็บความเย็นเก็บวัคซีนเนี่ยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะ RAP 80538PC นะคะ อาจจะเป็นรหัสของกล่องหรือรหัสของวัคซีนก็ได้นะคะ แต่บรรดาคอหวยนี่เลข 80538 นี่นะคะ บรรดาคอหวยนี่จ้องเลยนะคะ รวมไปถึงเที่ยวบินนะคะ เลขเที่ยวบินนะคะ คือ TG 675 นะคะ ที่ขนส่งกล่องเก็บความเย็นของวัคซีนนี่นะคะ คือขนส่งวัคซีนมาถึงไทยนี่นะคะ บรรดาคอหวยนี่จ้องเลยนะคะ ไม่พลาดแน่นอนนะคะ เลขพวกนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ บรรดาคอหวยนี่เป๊ะๆเลยนะคะ เวลาที่ เครื่องลงนะคะ คือ 10:05 น.นะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ ก็ชื่นมื่นกันไปนะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะ ก็ไปจดจ้องที่อิริยาบถของท่านนายกนะคะ บอกว่าตอนที่ท่านถ่ายรูปนี่ท่าน ถือวัคซีนยกวัคซีนถือ2ขวดเลยนะคะ ในขณะที่ท่านอื่นๆนี่ถือกล่องบ้าง ถือขวดบ้างนะคะ แต่ว่าท่านนายกท่านถือขวดวัคซีน โควิด -19 นี่2ขวดเลยนะคะ บางคนก็บอกว่า 22 หรือ 21 ก็ว่ากันไปนะคะ หรือ 11 ก็ว่ากันไปนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โดยวัคซีนล็อตแรกนี่นะคะ ที่มาถึงเมืองไทยจะฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อนเป็นอันดับแรกนะ